แม่นะจ๊ะ คุณสามีพามาช้อปปิ้งนะจ๊ะ วันนี้บิลลี่ซื้อเสื้อผ้าให้เนาะ แม็กซี่เนาะ มาดูน้ำหอมนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ของ Dior นะ แล้วก็ไอ้ตรงนู้น กันนะจ๊ะ ไอ้โดเอโร โอบิเยโรเนี่ยมากินแม็กแล้วก็กดสั่ง เดินห้างช้อปปิ้งวันแม่มากินแม็ก ไอติม ตบท้าย โอเค แล้วอยู่นี่จะอะไร นี่ร้านมันพรุ่งนี้ก็จะไป สวนสัตว์ต่อนะจ๊ะ88นะจ๊ะหวย คือมองเป็นหวยอ่ะ33เอามารอเอาแม็กนะจ๊ะกินแม็กนะจ๊ะ อันนี้เราไม่รู้ว่าของใครไงเดี๋ยวต้อง จะ นี่นะคะ เราก็มากินแม็กวันแม่ บรรยากาศ กินไหม ผึ้งมันตอมอ่ะเลยต้องให้ซอสมันกินอ่ะดูดิ ให้ซอสแม็ก นี่แถมแก้วนะจ๊ะโอ้ยลมแรงนกมันก็อยากกินเฟรนช์ฟรายนะจ๊ะ คือฉันถ่ายหมดนะจ๊ะนี่นกมันกินเฟรนช์ฟรายอ่ะ เนี่ยมันเรียกกันมากินเฟรนช์ฟรายนะจ๊ะ มีทั้งนกทั้งผึ้งนะ นางกินเฟรนช์ฟราย คือบิลลี่โยนเฟรนช์ฟรายให้มันอ่ะดูดิ ได้ของขวัญนะจ๊ะวันแม่19 ยูโรนะจ๊ะลดราคาจาก35 ยูโร อันนี้เสื้อยีนบิลลี่เท่าไหร่ราคาเต็ม9 ยูโรนะจ๊ะ10 ยูโร เสื้อยืดนะจ๊ะกางเกงคุณบิลลี่นะจ๊ะนางอ้วนก็ใส่แบบนี้เราก็ได้เสื้อมา2ตัวนะจ๊ะนี่มันลดราคาจาก29 ยูโรนะเหลือ5 ยูโรอ่ะ10 ยูโรเหลือ5 ยูโรหมดไป42 ยูโรนะจ๊ะวันนี้ช้อปปิ้งนะจ๊ะคือร้านเนี้ยถูกมาก ก่อนมันเป็น21เนาะแบบร้าน21อ่ะ ผ้า นี่มีลดราคาเห็นไหมวันแม่นะจ๊ะ
มีหลายรส
เดี๋ยวเรามากินดู
นี่มีหลายรส ช็อกโกแลตนม dark กาแฟ กับส้ม แล้วก็นูก้า
คือมันนุ่มแล้วอะ
ยัง
ชลีชัวครัว แล้วก็มาชิม
ช็อกโกแลตดำแล้วก็อันนี้ช็อกโกแลตนมกับกาแฟ
กินดิมาให้หนึ่ง
เออช่วยจะเอาส้ม dark ช็อกโกแลต
ขมว่ะอันเนี้ย
dark ช็อกโกแลตไงช็อกโกแลตดำ
dark dark <laughs> ตูด แล้วไปแช่เย็นก่อนหน้าร้อนอะ อะไรก็ละลายอะ
Heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes so they got old. Our heroes so they got old.